ยายยายเอาขนมให้ผมหน่อย ยายเอาขนมให้ผมหน่อย ยายเอาขนมให้ผมหน่อย
ขนมมาแล้วค่ะคุณหนู
ทำไมมันนานจังวะ
ก็ยายไปหาน้ำหาขนมให้คุณหนูไงคะ
พูดคำเดียวก็วิ่งมาเลย ไม่เอาแล้ว ไป
โอ๊ยแพทริก ถ้าพ่อแม่เธอกลับมาจากต่างประเทศนะ พวกฉันน่ะจะลาออกกันให้หมดเลย
ไปเลย
พี่หนูหิวข้าวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าวก็มาแล้ว
ยาย อาหารเสร็จยังอะ
ยังค่ะ ยายกำลังทำอยู่ แล้ววันนี้รับน้ำอะไรดีคะ
ทำไมมันนานจังวะ ผมไม่เอาแล้ว ไป
นี่คุณแพทริก มันจะมากเกินไปแล้วนะ คำก็ไล่สองคำก็ไล่ ยายเขาแก่แล้ว
จะไปไหนก็ไปไหนเถอะ
ไม่ไป ฉันจะไปดูยาย
นี่คนใช้บ้านเธอเหรอแพทริก ทำไมดุจัง
เดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงอาหารเอง ไป ไป
เฮ้ยแพทริกเป็นไรอ่ะ
หิวข้าว
เฮ้ยแพทริกอยู่โอเคปะเนี่ย เฮ้ยใครก็ได้เรียกรถพยาบาลหน่อยไปเร็ว
ได้ได้ได้
เนี่ยแหละนะ พ่อแม่ตามใจจนไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเนี่ย เฮ้ย ไปเรียกรถพยาบาล
รถพยาบาลมาแล้ว
เฮ้ยไปไปไปช่วยกันยกเร็วมา เฮ้ยเร็วเร็ว